มาชมบ้านทาวน์โฮม 3 ชั้น ที่ตกแต่งด้วยสไตล์ Modern Luxury Town Home กันค่ะ เมื่อเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมจะเจอกับพื้นที่กว้างเลย สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟา ชั้นวางทีวี ชั้นวางของนะคะ และยังสามารถทำเป็นโซนทานข้าวได้อีกด้วย และในบริเวณชั้น 3 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำส่วนรวมค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปีโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านทาวน์โฮม 3 ชั้น ที่ตกแต่งด้วยสไตล์ Modern Luxury Town Home กันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการบ้านกลางเมืองรัชดาวงศ์สว่างนะคะ ที่นี่จะเป็นโครงการที่เดินทางสะดวกเพราะว่าอยู่ใกล้กับ MRT แยกติวานนท์และ MRT วงศ์สว่างค่ะ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่น โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม โรงเรียนสตรีนนท์โรงพยาบาลเลอลักษณ์และแมคโครนครอินทร์ค่ะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น ห้องสมุดสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และระบบดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ และนี่ก็คือบ้านเลขที่ 222/75 นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านทาวน์โฮม 3 ชั้นค่ะ มีขนาดพื้นที่ 20 ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้ 1 คัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมจะเจอกับพื้นที่กว้างเลย สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟา ชั้นวางทีวี ชั้นวางของนะคะ และยังสามารถทำเป็นโซนทานข้าวได้อีกด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางค่ะ ซึ่งมีสุขภัณฑ์ครบครัน ใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีโซนครัวทั้งหมด 2 โซนค่ะ จะมีโซนในบ้านกับโซนด้านหลังบ้านนะคะ ซึ่งทั้ง 2 โซนเนี่ยก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ซิงค์ล้างจานให้แล้วเรียบร้อย ในส่วนของหลังบ้านค่ะ คุณผู้ชมยังสามารถต่อเติมทำเป็นโซนซักล้างเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันเลยค่ะ ขึ้นมาบริเวณชั้น 2 นะคะ คุณผู้ชมจะเจอกับพื้นที่อเนกประสงค์ก่อนเลยค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นโซนนั่งเล่นเพิ่มเติม หรือว่าจะทำเป็นโซนดูหนังก็ได้ค่ะ และมาดูกันต่อในส่วนของห้องนอนในชั้น 2 นะคะ ภายในห้องนอนก็จะมีห้องน้ำค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน แบ่งโซนแห้งและโซนเปียกให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อยค่ะ ภายในห้องนะคะก็มีพื้นที่ที่กว้างมากๆเลย สามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ แล้วก็ยังสามารถวางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้อีกด้วยค่ะ และภายในห้องก็ยังมีในส่วนของระเบียงค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเปิดประตูออกไปเพื่อถ่ายเทอากาศ รับแสงแดด แล้วก็ชมบรรยากาศภายในโครงการได้ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 3 กันต่อเลยค่ะ และในบริเวณชั้น 3 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำส่วนรวมค่ะ ห้องนอนห้องแรกนะคะ จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีพื้นที่กว้างกำลังดีสามารถวางเตียงขนาด 3 ฟุตได้ และห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำส่วนกลางมีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ มีแบ่งโซนแห้งและโซนเปียกให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกัน และห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ภายในห้องมีพื้นที่กว้างเลย สามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้ และที่สำคัญนะคะ ห้องนี้ก็ยังมีในส่วนของหน้าต่างค่ะ คุณผู้ชมสามารถเปิดเพื่อถ่ายเทอากาศรับแสงแดดนะคะ แล้วก็ยังสามารถชมบรรยากาศภายในโครงการได้อีกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการบ้านกลางเมืองรัชดาวงศ์สว่าง โดยเริ่มต้นจากห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์งามวงศ์วาน ขับตรงไปบนถนนงามวงศ์วานประมาณ 2.3 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนติวานนท์ ขับต่อไปบนถนนติวานนท์เข้าสู่ถนนนครอินทร์ประมาณ 3.7 กิโลเมตร แล้วใช้ช่องทางซ้ายเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพิบูลสงคราม ขับตรงไปบนถนนพิบูลสงครามอีก 1 กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านทาวน์โฮม 3 ชั้นนะคะ ที่นี่ตอบโจทย์มาก ๆ ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า 3,000 รายการ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว อาคารพาณิชย์ และคอนโดมิเนียม และนอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Android และ iOS สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดีชีวิตดี บาร์นี่ช่วยได้